Kondosan.
กาลครั้งหนึ่ง ในวันหนึ่ง แพะนักกีฬาออกกำลังอยู่ที่โรงยิม ขั้นแรกเธอวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง จากนั้นเธอก็ปั่นจักรยานอยู่กับที่ และสุดท้ายเธอก็ยกน้ำหนัก เธอใส่น้ำหนักเพิ่มในแต่ละข้างของบาร์เบลทีละอัน
ทีนี้ฉันจะถูมือด้วยผงช็อกก่อน
เธอถูมือด้วยผงช็อกบาร์เบลจะได้ไม่ลื่น แพะนักกีฬาเป็นนักยกที่ยกได้หนักมาก เธอยกน้ำหนักได้2 เท่าของน้ำหนักตัว
เธอยายแพะอ่อนแอทำเป็นอยากยกน้ำหนัก ฉันจะทำให้ดูว่าจะต้องทำยังไง
เจ้าหมาป่าอิจฉาแพะนักกีฬา มันจึงคิดแผนการเพื่อสั่งสอนแพะขึ้น
นี่ถ้าเธอเก่งนักเธอยกน้ำหนักตอนที่โดนจีได้ไหมล่ะฮะ
นั่นมันอันตรายมาก หยุดนะ บาเบลมันจะตกอะ โอ๊ยนี่ หยุดนะ นี่หยุด
เป็นอะไรล่ะยายอ่อนแอ เอาสิจับฉันได้ก็เอาสิเธอมันอ้วนไปอยู่แล้ว
แพะนักกีฬาเริ่มวิ่งไล่จับหมาป่า
นายอยู่ไหนอะออกมานะออกมา ฉันจะจับนายและใช้นายเป็นที่ยกน้ำหนักเลย
เห็นชัดว่าแทนที่หมาป่าจะออกวิ่งมันกลับซ่อนในพุ่มไม้แทนในตอนที่แพะไปอีกทางหนึ่งหมาป่าออกมาจากที่ซ่อนของมัน มันรีบวิ่งไปที่อุปกรณ์ยกน้ำหนักวางไว้และคว้าที่ยกน้ำหนักของแพะ
นี่ถ้าเจ้านั่นยกนี่ขึ้นได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันละ เฮ้ยโอ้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  มันหนักเกินไปฉันรู้แล้วเธอใส่อะไรลงบนมือด้วยอะไรนะ เกลือ น้ำมัน ต้องเป็นน้ำมันแน่ๆ ทีนี้มาดูว่าใครแข็งแรงกว่า อ่ะอีกนิดนึงแล้วกัน ฉันทำได้นะง่ายน่าจะได้ ฉันทำไม่ได้ โอ้ย ช่วยด้วย มีใครอยู่ไหมฉันติดอยู่ใต้ที่ยกน้ำหนัก ฉันหิวและกระหายน้ำฉันหนาวฉันร้อน ช่วยด้วย
เจ้าหมาป่าร้ายได้รับผลกรรมแล้ว ระหว่างที่ติดอยู่ใต้ที่ยกน้ำหนัก แพะนักกีฬากำลังกินอาหารกับครอบครัวยังมีความสุข กาลครั้งหนึ่ง ในวันที่แสนสงบ ทุกคนกำลังหลับอยู่ในไร่ พวกไก่ ม้า วัว กระต่าย กระทั่งนกฮูก มีเพียงแพะอัจฉริยะเท่านั้นที่ตื่น และแน่นอน เจ้าหมาป่าชั่วก็ตื่นอยู่ด้วย
โอ้ไม่นะ มันใช้ไม่ได้ แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกคอยดู
เจ้าแพะตั้งใจกับงานของเขามาก เขาเลยไม่รู้ว่าหมาป่ามองเขาอยู่จากที่ไกล
นั่นอะไร เจ้าแพะนั่นทำอะไร จากตรงนี้ฉันมองไม่เห็น ต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยแล้ว ฉันจะย่องเข้าไปหาเขาแล้วเขาจะไม่มีทางเห็นฉัน
โอ้หมาป่า นี่นายมาทำอะไรที่นี่อะฮะ
ก็ไม่มีอะไรฉันก็แค่ผ่านมานายทำอะไรอยู่เหรอ
ฉันกำลังสร้างเครื่องเป่าลูกโป่ง ถ้านายเป่าลมจากทางนี้เข้าเครื่องต้นกำเนิด มันจะมีลมออกมาจากอีกด้าน มีกำลังมากพอที่จะเป่าลูกโป่ง10 ใบเลยล่ะ
ขณะที่แพะอธิบายว่าสิ่งประดิษฐ์ทำงานยังไง หมาป่าก็เริ่มวางแผนชั่วร้าย ถ้าอุปกรณ์ทำงานได้อย่างที่แพะอธิบาย หมาป่าจะใช้มันเป่าแอปเปิลทั้งหมดของเพื่อนบ้านซะ ผลจะได้ตกลงมาในสวน แต่ถ้าจะทำมันต้องเบี่ยงเบนความสนใจของแพะ
เฮ้ยนี่ดูสิมีนกบาดเจ็บ2
ฮะ
ตัวอยู่หลังต้นไม้นั่นน่ะ
อืม เออ ฉันจะไปดูเองแล้วกัน
หมาป่าขโมยอุปกรณ์และวิ่งหนีไป
หมาป่าหยุดนะรอก่อนมันใช้ไม่ได้อะฉันยังสร้างมันไม่เสร็จเลย
ฮ่าฮ่าฮ่านายหลอกฉันไม่ได้หรอกนะ
หมาป่าวางเครื่องมือไว้ข้างสวนของเพื่อนบ้าน มันหายใจลึกๆ
มันยังไม่เสร็จฉันไม่ได้บอกหรือไงอะดูที่นายทำสิ
ไม่นะ
เออ
ฉันลอยได้เอาฉันลงเอาฉันลงที
ฮะ ฮะ
เร็วเข้า
ฮะ โห ฮะ มันได้ผลอ่ะมันได้ผลฮุเร่ ดีจังเลยฮุเร่ <laughs> ได้ผลแล้ว ฉันว่ามันใช้ได้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ฉันเป่าผิดด้านก็เลยไม่ได้ผลนะเยี่ยมเลย
เอาฉันลงฉันไม่ใช่ลูกโป่งช่วยด้วยจ้ะแม่จ๋า